แล้วอันพันท้ายนรสิงห์ หรือกะผู้เสียงสัตว์ แล้วอันพันท้ายนรสิงห์หรือกะผู้เสียงสัตว์ได้สืบประวัติสืบศาสตร์ ไม่ขาดสูตร มันยังกับท่านช่วยสืบวงหรือกะพงประยูนอนุกูลด้วยความสัตย์ ปฏิญาณ เลิศสละชีพเลือดเนื้อด้วยเพื่อความสัตย์ไว้ในประวัติศาสตร์ เมื่อได้เป็นมาตรฐาน แล้วมันยังกับว่าเทพเทวันท่านแต่งจะดลบันดาลนิมิตฐานบุคคล คู่แผ่นดิน แต่เมื่อกันสมัยพระเจ้าเสือเสด็จลงเรือหงกะที่ในคมข้าเขียว กระแสติด เมื่อพร้อมข้าบาทราชบริพารการแผ่นดินเป็นอาจินเที่ยวพัด สนากาศ และพอถึงฟังโคนข้ามหรือก็ลำน้ำคดเช่นเลียวลดกระแสไหล ในอยู่ชาติชาติ ก็พวกถือพายเวงตะวัดและสุดกิเจทัดทานและองค์หาเดินตะลิ จนโค่นพัน แล้วสงสารสิ่งพันไทยหรือแก่ชายเจ้ากาแต่ข้าวกาบาทพระเจ้าเสือ เพื่อรักษา เมื่อถึงตัวพิษไม่คิดเลี้ยงหรือแกทำเบียนบังแล้วเข้ามานั่งรับอาญา ไปฆ่าตาย เมื่อแต่พระเจ้าเสือกับโปรดปรานกับผ่านใจอภัยให้อาญา มีปาตีพระทรงรักน้ำใจ ในนายสิง เมื่อพระทรงรักน้ำใจหรือเกิดในนายสิงและบรรลือยิ่งกว่าใคร ในตอนนี้ เมื่อรับชุบเลี้ยงแต่งตั้งและพระวังดีแต่สิ่งนี้ข้อคำนับ จะยอมรับโทษทัน แล้วนายสิงตายได้ฟาดลายไว้เยียบโลกความวิปโยคก็ลือสิ้น ไปทั่วทิ้นสวัสดิ์ เมื่อว่านายสิงใจเด็ดขาด ใจเด็ดขาดก็ยอมไม่เพชรขาดเข้าฟันจนมือลันว่านายสิง ฟังเป็นยอดคน เป็นยอดคนจนมือลันว่านายสิง เป็นยอดคน สวัสดีท่านผู้เคารพและมิตรที่รักทุกท่าน ก่อนอื่นคณะ จะขอประกาศต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ขอเชิญท่าน มาช่วยคุ้มครองป้องกันภัยอันตราย ให้กับคณะข้าพเจ้าและตลอดพี่น้องทุกท่าน ที่มากันในที่นี้และก็ขอให้ท่านปลอดภัยได้โดยสวัสดิภาพ ก่อนอื่นคณะจะขอกราบ ลงแทบเท้าท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย เช่นข้าราชการชั้นผู้น้อยชั้นผู้ใหญ่ ทุกท่าน หรือคณะกรรมการจัดงาน ร่วมฉลอง กรุงรัตนโกสินทร์200 ปี คณะรู้สึกปลื้มปิติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมเฉลิมฉลอง แต่เขาด้วยในงานนี้ ไม่เฉพาะข้าวแต่ ในสถานที่แห่งนี้ ทั่วประเทศก็ได้จัดกระทำกันขึ้น เรียกว่าพวกเราทั้งหลาย ที่มาอยู่กันในที่นี้200 ปีต่อไปข้างหน้า เราไม่มีโอกาสจะได้เฉลิมฉลอง กรุงรัตนโกสินทร์กันอีกแล้ว เพราะเราทุกคนที่มาอยู่ที่นี้หรือที่นั่งชมหนังตะลุงหรือพวกข้าพเจ้าก็เช่นกัน ไม่มีใครจะยืนหยัดอยู่ได้ถึง200 ปีต่อไปข้างหน้า จึงเรามาร่วมเฉลิมฉลอง งาน ในครั้งนี้เรียกว่าเป็นบุญอย่างมหันต์ พี่น้องทั้งหลาย ถ้าหากว่าทุกท่าน ที่ไม่ได้มาร่วมงานนี้ เรียกว่า ท่านจะผิดหวังไปจนชั่วชีวิต แต่ขณะนี้ก็รู้สึก ปลื้มใจเหลือเกิน แต่ที่มานี้ก็ได้มารับใช้สายตาของพี่น้องทุกท่าน ถ้าหากว่าคณะข้าพเจ้าผิดพลาดพลั้งเผลอลงไปบ้างในบาทหนึ่งบทใด โปรดให้อภัยด้วย หรือจะขอบพระคุณอย่างสูงลึก ค่ำของคืนวันนี้คือเป็นคืนสุดท้ายของรายการ และเป็นคืนสุดท้ายของงานฉลอง กรุงรัตนโกสินทร์ ก็สิ้นสุดกันลงเพียงคืนนี้ นะครับท่านที่เคารพ อีก200 ปีข้างหน้าจะมีขึ้นอีก แต่ ทุกคนคงจะไม่อยู่ไม่ทันฉลอง200 ปี ต่อไปข้างหน้าแล้ว โอกาสหน้าฟ้าใหม่จะได้กลับมาพบกับพี่น้องอีกถ้าหากมีโอกาส คืนนี้เราจะแสดงเรื่องคมในฝักรักในฝัน เป็นนวนิยายบรมโบราณ แต่จะดัดแปลงยืนฟื้นขึ้นมา เอาใหม่เข้ามาปะปนอยู่บ้าง แต่เนื้อเรื่องเป็นของโบราณนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ชอบจะดูของเก่าๆหนุ่มๆสาวๆเขาไม่ค่อยจะชอบกันนะ เอาเลยครับโปรดหาความสำราญได้ จาก นวนิยายเรื่องคมในฝักรักในฝันคืนนี้สวัสดีครับ และแสงเดือนสองตองกว่า นาป่าเพิ่ม พอแสงเดือนสองตองฟ้ากันมาป่าเพิ่มใจโคเจริญแสนสุข งานได้วงฟ้า มีใจน้อมนำคำฟ้าคุณได้มาจากวาจามายามเวลาวันนอน ไอ้นี่มันตอนราตรี ผมแสดงนั้นแต่พลังไปจะอาภัยโทษและทั้งผู้โทษสูงสัก งานลักวิธี และท่านผู้สูงคุณอาวุธ งานดุษฎีและไม่ใช่ที่จะอวดตด ง่ายผลเกิด เราเพียงแต่นำคำลองจะมาสนองโสแต่เพื่อประโยชน์โสศึกษา ป่าสันเสริฐ แล้วอิงนิยายใครชีวิตคิดดำเนินแบ่งอารมณ์ชมพอเพลิน จะเลินใจ อดีตการนานมกับประสมเหตุมีประเทศแฝงธรรม เพื่อกรุงใหญ่ โลกยกยองว่าธานีกะสีวิไลยอดกลางใจกะชูเยียบ เทียมอัมพร มีกำแพงรอบขอบเขตประเทศประเทศมโหฬารดังสวรรค์ สโมสร พระราชวังนั้นสรรสร้างก็ยังท่าวรพระบัญชรแต่ละจอง มองกึ่งตา เลือกเป็นประทีที่ประทับวักวาเวลประดับแก้วมรกต รถจะมา เมธีกนกนั้นจะลุล้วนไปงาก้อนขดจางารี เจวิวันนามนครแสงธรรมอาณาจักร สมัย แล้วนามนครแสงธรรมนาจักรศักดิ์ไพวงศ์ ท่านผู้ครองประเทศครับ และทรงทนุบำรุงเจริญท่านด้วยพระปัญญาเยี่ยม ยอดบุคคล มีพร้อมเอกอัครชายาพระราชินีนาถพระเมื่อบาทพระบุญญาสตาพุทธ เมื่อพิเศษซ้อมเราได้ครองราชสากลแต่ซ้อมพระชนหลวงริน มัดชิมไว้แต่มีธิดาสง่างาม แล้วมีพระธิดาสง่างามมาแล้วนักพระไฟพระเจ้าโซฟา แม่สงสาร สมเด็จเกิดฐานท้าวพระจอมเจ้าสิงคานพระองค์ท่านรักห่วง ดังดวงใจ มาจอมเจ้าจะเป็นสาวขึ้นแล้วก็ช่วยประกอบด้วยบุญญา จะแค่ไหน มันลุดหลอมาจากจอมเมฆาลัยมันเทพไทยแกงบัณฑิต เหนือดลบันดาล มีสมเด็จเทฐานท้าวพระจอมเจ้านิเวศจากเทพประทีปทอง พระราชทาน เสด็จมาถึงนครเขตสิงคานเพื่อต้องการ จะติดต่อ ข้อสาวยคือกล้องทองพระธิดา ที่ท่านเสด็จมาถึงประเทศนี้ ขอพระทัยมากที่ท่านได้จัดการ จะทำพิธีต้อนรับโดยสมพระเกียรติไม่เป็นไรหรอก แล้วมาสู่ข้อจะกองทองพระราชธิดา ไม่ความว่า เราปลื้มปิติเสียเลือวิสัย ท่านมาข้อเราก็ให้ด้วยความเต็มใจ เพราะถึงอย่างไรที่ท่านมา ในครานี้ ท่านไม่ผิดหวัง นะ ตามที่สมเด็จพระเจ้าแผ่นดิน คือท่านได้เสด็จมาจากราชอาณาจักรประทีปทอง พระองค์นี้ทรงพระนามว่า สมเด็จพระเจ้า กรีพิชัย หรือกับสมเด็จพระนางเจ้ากายวัน นะ ท่าน ได้อยู่ในราชอาณาจักรประทีปทอง และก็ท่านได้มีพระราชโอรสพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระอโนไทย ทีนี้ท่านได้เสด็จมาถึงราชอาณาจักร แสงธรรมของเรานี้จุดมุ่งหมายของพระองค์คือจะมาสู่ขอพระราชธิดาของเรา คือองค์หญิงกองทอง เพื่อจะได้อภิเษกกับฟ้าชายพระอโนไทย ท่านฝ่ายข้าพเจ้านี้รู้สึกปลื้มปิติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ตามที่ท่านมาครั้งนี้ท่านไม่ผิดหวัง และเราก็ไม่ถือสาอะไรกับพระองค์หรอกเพราะธรรมดามีลูกสาวน่ะ มีป่าแล้วก็ให้เขาถางมีทางแล้วก็ให้เขาเดิน มันเป็นกฎธรรมดาอยู่เอง ท่านเนี่ย มาโกงๆเราก็ให้ไปโกงๆเลยนะ เพราะท่านก็เป็นกษัตริย์และเรานี้ก็เป็นกษัตริย์ ฐานะของเราก็เสมอเหมือนกัน แล้วก็ เวลานี้ประชาชนชาวราชอาณาจักรแสงธรรมของเรารู้สึกปลื้มปิติและภาคภูมิใจกันเป็นอย่างยิ่ง เพราะไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ของราชอาณาจักรแสงธรรมที่กษัตริย์ในประทีปทองเสด็จมาถึงณที่นี้เป็นครั้งแรกในชีวิต เราก็ได้จัดกระทำพิธีต้อนรับโดยสมพระเกียรติ ข้าราชการชั้นผู้น้อยชั้นผู้ใหญ่ข้าบาทราชบริพารวงศานุวงศ์หรือหม่อมราชวงศ์ ต่างก็จัดกระทำพิธีกันอย่างมโหฬารทีเดียว เพื่อเป็นเกียรติที่พระองค์ได้เสด็จมาถึงที่นี้ ทีนี้การที่มาสู่ขอนี้ ท่านไม่ผิดหวัง ท่านจะสมหวังดังที่ท่านคาดคิดมา
นั่นน่ะสิคะแต่มันก็ อีฉันขอโทษนะเพคะ อีฉันเนี่ยปลื้มใจเหลือเกินที่พระองค์มาสู่ขอองค์หญิงกองทองราชธิดาของหม่อมฉัน แต่อีฉันยังเศร้าสลดใจอยู่นิดหนึ่งว่า ลูก กองทองเนี่ย เพิ่งจะบรรลุนิติภาวะนะคะ อีฉันเกรงว่าพระองค์จะ รังเกียจบ้างถึงไม่มากก็น้อยเพราะ เรื่องการครองเรือนน่ะนะคะอีฉันไม่ได้ตักไม่ได้สอนลูกไม่ได้อบรมลูกมาก่อน นึกว่ามันจะไม่ ได้ถึงกระทันหันอย่างนี้นะคะ ถ้าหากว่าลูกของหม่อมฉันผิดพลาดไปบ้างยังไงนั้นโปรดให้อภัยด้วยนะคะ ตักเตือนสั่งสอนเขา พูดถึงกิริยามารยาทของกองทองแล้วก็เป็นเด็กดี สุขุมน่ารักเนบเนียนและเป็นคนซื่อเสียด้วย นะคะไอ้นี้ไม่ใช่ย้อมแมวขายนะคะ ดีก็ดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดี โบราณเขาว่าซื้อวัวให้ดูหางซื้อนางให้ดูแม่ ถ้าแม่ดีลูกก็คงจะ ไม่ต่ำจนเกินไปนะเพคะ อีฉันขอเพียงแค่นี้
ขอโทษครับไม่เป็นไรครับ ไอ้เรื่องเด็กๆเนี่ย ไอ้นี้มันเรื่องของเขา ผมก็เหมือนกันเลยครับอโนไทยลูกของข้าพเจ้าเองนี้ก็รู้สึกว่า เขายัง เป็นหนุ่มแล้วก็ไม่เคยผ่าน เรื่องเช่นนี้มาก่อน คงจะบกพร่องบ้าง เหมือนอย่างกับ พระราชธิดาของท่านนั่นแหละนะ แต่ว่าเราในฐานะที่ท่านก็มีอยู่ทั้งสองเราก็มีอยู่ทั้งสอง ท่านตักเตือนของท่านบ้างเราก็ตักเตือนบ้าง สั่งสอนไปบ้าง มันก็ค่อยดีเองนั่นแหละ ไม่ต้องวิตกอะไรแล้วเรื่องมัน ของเป็นของธรรมดา
ฉันจะตักเตือนเองนะเพคะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกลูกของหม่อมฉันอโนไทยนะ ดีนะเพคะ พูดจาน่ารักดูคล้ายคลึงกับผู้หญิงแหละไม่เคย สร้างความเดือดร้อนไม่เคยก่อความรำคาญให้กับเสด็จพ่อเสด็จ